เตาย่างบาร์บีคิว เป็นเตาแก๊ส ไว้บริการ เป็นที่ริมชายหาดเลยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งพักกิน แต่ว่ามุมนี้ไม่ค่อยมีคนมาย่างกัน มาย่างบาร์บีคิว ส่วนมากจะอยู่ที่ริมทะเลสาบอิลาวาร่าเยอะ เพราะว่าตรงนั้น location มันสวยงามเนาะ ตรงนี้ก็สวยไปอีกแบบ
That one. The one bird.
ปีเตอร์เล่าว่าจะเบิ่งดูนกว่าซั่นว่า
Meet the
นกกัน จิกกินน้ำหวานเนาะ จิกกินน้ำหวานอยู่ดอกว่านหางจระเข้นะคะ สายพันธุ์นี้ ชื่อเรียกโดยทั่วไปคือแกน ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้จะ ให้รายละเอียดชื่อว่านหางจระเข้ไว้ใต้คลิปนะคะ จะซูมกล้องให้เห็นนก เสียงนกร้องกับเสียงคลื่นไม่รู้อะไรจะชัดกว่ากัน